นักรบสีน้ำเงินกับการให้บริการผสมเทียม กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดผสมเทียม ออกให้บริการผสมเทียม และปฏิบัติการด้านการปศุสัตว์ ให้แก่นายไพรวัลย์ จันทวงศา เกษตรกรผู้เลี้ยงโค พร้อมกันนี้ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนเกษตรกรผู้เลี้ยงโค เข้ารับบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อลดความเสี่ยงต่อการรับและแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ณ บ้านเลขที่ สองร้อยสิบ หมู่ หก บ้านยางหล่อ ตำบลเวียงคำ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี และในวันเดียวกัน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียม หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ออกให้บริการผสมเทียมโค และรักษาโค ให้แก่นายพลวัฒน์ นาห้วย เกษตรกรกลุ่มเลี้ยงโค ตำบลธาตุ ให้ความรู้เรื่องผสมเทียม และการปรับปรุงสายพันธุ์โค หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมกับการประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของหน่วย ณ บ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่ สาม บ้านหนองตะกวย ตำบลธาตุ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือแสดงความคิดเห็น ขอขอบพระคุณครับ
นักรบสีน้ำเงินต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาส